สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Sport for You กีฬาไหนเหมาะกับคุณนะครับ และในวันนี้ครับ เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกีฬาประเภทหนึ่งนะครับ ที่ในปัจจุบันเนี่ยมีความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งกีฬานั้นนะครับก็คือกีฬา e-sport นั่นเองครับ หลายๆคนอาจสงสัยนะครับว่ากีฬา e-sport เนี่ยคืออะไรนะครับ กีฬา e-sport นะครับก็คือกีฬา Electronic Sport นั่นเอง ซึ่งกีฬานี้นะครับเป็นกีฬาที่เด็กๆวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยต่างที่ตั้งใจอยากเป็นนักกีฬานี้นะครับเพราะเนื่องจากว่ากีฬานี้นะครับเป็นการแข่งขันกีฬาเกมหรือวิดีโอเกมต่างๆนะครับ อ่าซึ่งในแต่ละเกมครับก็จะมีกฎกติกาที่มันต่างกันไปนะครับ ก็เกมต่างๆ หรือว่าวิดีโอเกมทั้งหลายแหล่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทางคอมพิวเตอร์ทางโทรศัพท์หรือทาง Xbox หรือว่าทาง PlayStation ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬา e-sport เหมือนกันหมดนะครับซึ่งกีฬา e-sport นะครับเป็นกีฬาที่วัยรุ่นหลายๆคนนะครับต่างจ้องที่อยากจะเป็นนักกีฬานี้เช่นกัน เพราะเนื่องจากว่าเป็นกีฬาที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยครับก็คือว่าด้วยความที่เราชอบเล่นเกมหรือวิดีโอเกมเนี่ยเราก็สามารถเป็นนักกีฬาได้ แต่การที่จะเป็นนักกีฬา e-sport นะครับมันไม่ใช่แค่การเล่นเกมอย่างเดียวครับมันต้องมีเงื่อนไขต่างๆ หรือรวมทั้งถึงฝีมือหรือว่า skill play ต่างๆนะครับซึ่งทักษะอันนี้นะครับก็จะเป็นเกณฑ์การเข้ารับนะครับว่าเราจะสามารถเป็นนักกีฬา e-sport ได้หรือเปล่า และในปัจจุบันนะครับก็มีทีมหรือสโมสรต่างๆนะครับที่มีการเซ็นสัญญานักกีฬาเข้ามา เพราะเนื่องจากว่ากีฬา e-sport นะครับคือในปัจจุบันนะครับกีฬา e-sport ค่อนข้างจะเป็นกีฬาที่เป็นสากลมากขึ้น ขณะที่ในการแข่งขันนะครับทั่วไปเนี่ยก็มีการแข่งขันระดับประเทศก็คืออย่างเช่น e-sport อาร์ โอ วี เกม Counter Strike อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งหลายๆเกมที่ได้รับการแข่งขันเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้เล่นนะครับ ซึ่งการเซ็นสัญญาของนักกีฬานะครับเพื่อเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพราะว่าเงินรางวัลในการแข่งขันเอ่อ e-sport นะครับค่อนข้างที่สูงเลยทีเดียว มูลค่ามากกว่า สิบ ล้านบาทนะครับเอาง่ายๆคือจึงทำให้ผู้ที่สนใจที่จะเป็นนักกีฬา e-sport เนี่ยค่อนข้างมาก เพราะว่าเป็นกีฬาที่เราสามารถซ้อมที่ไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีสระว่ายน้ำมีลู่วิ่ง หรือมีสนามบอลอะไรเงี้ยครับ คือเราแค่มีอุปกรณ์การเล่นเกม ก็สามารถเป็นนักกีฬา e-sport ได้ แต่ด้วยความที่ว่า e-sport นะมันคือ Electronic Sport เป็นการที่เทคโนโลยีในปัจจุบันนะมีการพัฒนามามากขึ้นนะครับ ก็มีคนที่เล่นเกมจนเป็นถึงขั้น pro player เนี่ย และ pro player นะครับ ก็ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาเกมค่อนข้างบ่อยมากขึ้นนะครับ เพื่อพิสูจน์ฝีมือเกมเมอร์แต่ละคนเนี่ยมาประชันฝีมือกันเพื่อชิงรางวัลต่างๆ และในปัจจุบันนะครับมีความนิยมเรื่องการแข่งขัน e-sport มากขึ้นนะครับ จนเป็นที่ยอมรับในสังคมและเป็นที่การแข่งขันจัดกันทุกๆปี จากที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับว่ากีฬา e-sport เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆ ซึ่งการสร้างรายได้ของกีฬา e-sport นะครับ หรือว่า Pro Player เนี่ยก็คือว่าเวลาเราไปทำการแข่งขันนะครับ เขาก็จะมีการจัดการแข่งขัน ซึ่งในเกมนะเขาจะมีเกมแต่ละประเภทที่เขาตั้งจัดขึ้นมา เราก็ไปดำเนินการแข่งขันเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราฝีมือดีพอแล้วเราชนะเนี่ยเราก็ได้รับเงินรางวัลมานั่นเอง นี่นะครับเขาเรียกว่าการสร้างรายได้ของ e-sport และอย่าง pro player คนไทยคนหนึ่งนะครับ เขาสามารถชนะรายการเกม .เอ สอง ครับ เขาได้รับรางวัลเงินมูลค่า หก ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าบาท จึงเป็นตัวอย่างทำให้คนหลายๆคนนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจเล่นเกมแบบชอบเล่นเกมอยู่แล้ว จึงเกิดการมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะเป็น นักกีฬา e-sport นั่นเองครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันและเป็นอาชีพที่ค่อนข้างได้รายได้ค่อนข้างแน่นอนครับ ก็คือการสตรีมมิ่งเกมครับ การสตรีมมิ่งเกมครับก็คือเป็นการที่ pro player นะครับได้เล่นเกมโชว์ทักษะ skill play ให้แฟนคลับ หรือว่าให้คนที่เขาสนใจที่ติดตามเราเนี่ยได้รับชมกันอย่างสดๆ ซึ่งเป็นการให้เห็นว่าเรามีฝีมือณจุดๆนี้จริงๆ นอกจากการสร้างรายได้แล้วก็ยังสามารถรู้จักการทำงานเป็นทีมครับ เพราะเนื่องจากว่าการกีฬา e-sport ส่วนใหญ่เป็นกีฬาประเภททีมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี ซึ่งเป็นทีมละ ห้า คนนะครับ มีแค่บางเกมไม่กี่เกมครับที่เป็นกีฬาประเภทเดี่ยวนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ข้อดีก็มีข้อเสียก็ต้องมีเช่นกันครับ การที่เราเป็นนักกีฬา e-sport เนี่ย มันเป็นภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ากีฬา e-sport จริงๆแล้วเนี่ยมันคือกีฬาอะไรกันแน่มีจริงหรอว่ากีฬา e-sport คือกีฬาเล่นเกม จึงทำให้ส่วนมากโดยมองเป็นภาพลบครับ เพราะเนื่องจากผู้ใหญ่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจถึงเรื่องการกีฬา e-sport มากนักครับผม อ่าในเรื่องภาพลักษณ์เสียไปแล้วอ่าเราก็พูดถึงเรื่องสุขภาพ แน่นอนครับว่าการเล่นเกมหรือว่าการดูจอคอมหรือดูจอโทรศัพท์เป็นเวลานานๆ หลายๆชั่วโมงเนี่ยสายตาคุณจะเสียแน่นอนครับ เพราะว่าเนื่องจากจอคอมหรือจอโทรศัพท์เนี่ยมันมีรังสีที่จะสามารถทำให้สายตาของคุณน่ะเสียได้นั่นเองครับ ในเรื่องการเรียนเนี่ยแน่นอนครับว่าการเล่นเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะ ขัดแย้งกับเรื่องเรียนนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าเรื่องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่มันต้องใช้สมาธิ ซึ่งการเล่นเกมเนี่ยทำให้เราเสียสมาธิได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าใจนึงเราก็อยากที่จะกลับไปซ้อมกีฬาของเราก็คือกีฬา e-sport เนี่ยซึ่งเรากำลังเรียนอยู่ทำให้เราเนี่ยจะต้องรักษาประคองไประดับที่มันพอตัว ถ้าหากว่าเราเน้นไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้อีกด้านหนึ่งอ่ะเสียได้นั่นเองครับ และแน่นอนครับว่ากีฬา e-sport เนี่ยเป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะครับ จึงทำให้มีผู้รับชมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วการถ่ายทอดสดแต่ละครั้งนะครับ ก็เป็นเป็นเงินค่อนข้างมหาศาลเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคนดูค่อนข้างทั่วโลกนะครับ เมื่อประมาณปีหรือสองปีนี้เนี่ยด้วยความกีฬา e-sport นะครับ ทางมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการจัดโควต้ากีฬา e-sport ในการเข้ารับศึกษาแล้วนะครับ อย่างล่าสุดครับมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยก็มีการเปิดรับสมัครแล้วนะครับ โดย pro player หรือว่าผู้ที่เล่นเกมหรือว่ามีผลงานที่มีความโดดเด่นนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านเงื่อนไข ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้นะครับ ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยก็มีความคาดหวัง จึงทำให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดโอกาสให้นักกีฬา e-sport หรือ Pro Player ที่สนใจที่อยากจะเรียนในระดับชั้นอุดมศึกษาเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการเข้าศึกษาด้วยนั่นเอง และในส่วนนี้นะครับจึงทำให้กีฬา e-sport นะครับเป็นที่ต้องการในมหาวิทยาลัยมากขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นไหมครับว่า e-sport หรือว่าเกมเมอร์หรือว่าการแข่งขันเกมเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ จนสามารถเป็นอาชีพหลักในปัจจุบันได้เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคุณผู้ฟังที่ได้ฟังพอดแคสต์ในวันนี้ไปในตอนเกี่ยวกับ e-sport เนี่ย ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณผู้ฟังต้องมีความคิดว่าอยากกลับไปเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้แน่นอนครับ เพราะว่าการที่จะเป็นนักสตรีมมิ่งเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไปครับ แค่คุณผู้ฟังเนี่ยมี character ที่โดดเด่นและเป็นที่น่าสนใจของคนดูเนี่ย คนดูก็จะเข้ามาดูคุณผู้ฟังแน่นอนครับผม และสุดท้ายนี้ครับผมจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา e-sport หรือกีฬาที่ออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นกีฬาเหมือนกัน มีความที่มันคล้ายคลึงกัน อย่าไปมองว่ากีฬา e-sport คือกีฬาที่เด็กเล่นเกม หรือเป็นกีฬาที่เด็กติดเกม ผมคิดว่ากีฬา e-sport มีความเสน่ห์ในตัวนะครับ ซึ่งกีฬา e-sport ผมถือว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอ่าซึ่งนี่แหละครับผมคิดว่าเป็นจุดเด่นและเป็นเสน่ห์ของมันนั่นเอง ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากถึงคุณผู้ฟังนะครับว่าผมคิดว่าการที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเล่นเกมหรือการทำอะไรสักอย่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมคิดว่าความตั้งใจของเราเนี่ยจะสามารถตอบแทนความสำเร็จของเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ